ค่ะหวัดดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ แอดก็สิได้ไปตามเลขฮานอยของหม่อมโต้งเนาะค่ะเด้อว่าเพิ่นได้โตใดค่ะ เพราะว่าฮานอยของหม่อมโต้งเข้าสองมื้อติดแล้วเด้อค่ะเด้อฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้าฮานอยพิเศษค่ะ แอดก็สิตาม ว่ามื้อนี้ฮานอยพระอาจารย์เอ้ยหม่อมโต้งเพิ่นให้มาแล้วโตใดเนาะค่ะเนาะเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขออภัย เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อเพราะว่า ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดก็เข้ามาในช่องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภาพรพารวยได้เด้อจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ตัวดีอยู่ไสตัวเด็ดอยู่ไสอาจารย์ดังอยู่ไสค่ะแอดก็สิได้ไปตามมา ฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพื่อสิให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ในยุคโควิดยุคบ่ยุคบ่ออกบ้านจังซี่เนาะค่ะเนาะสิได้มีโชคมี มีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะถูกหวยรวยลอตเตอรี่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิได้ซื้อฮานอยมื้อละสิบบาทยี่สิบบาทพอได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะเนาะ แอดก็ไปตามมาให้อีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ของหม่อมโต้งเนาะค่ะเด้อก็สิลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะสามน้อยยามมื้อแลงมันออกสามน้อยก็ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ซื้อเทิงสามน้อยเพิ่นก็ได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้หม่อมโต้งเพิ่นก็ให้มาในเป็นแนวทางในตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อก็ทางช่องก็บ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันเด้อค่ะเด้อเสี่ยงไว้จักหน่อยก็ดีค่ะ อันนี้ก็ ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะคันบ่ถูกก็อย่าด่าแอดทีหลังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะเสี่ยงหาเสี่ยงสิบเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะเผื่อ ผู้ใดอยากเล่นฮานอยอยาก แทงฮานอยนะคะเนาะรอบแรกนะคะเด้อ เข้าสองมือแล้วเด้อค่ะสามเก้ากับเข้าเด้อค่ะมือมือก่อนนี่สามเก้ากับเข้าค่ะเลขเพิ่น ค่ะมื้อนี้หม่อมโต้งเพิ่นให้มานะคะสิเป็นฮานอยตัวนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ ฮานอยพระโต้งเด้อค่ะเด้อนี่ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ให้ห้าสองแปดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่า ตัดเลนนำเด้อค่ะเด้อเลขสามตัวตัดเลนนำก็ได้เด้อค่ะเด้อฮานอย ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นฮานอยของพระโต้งเนาะค่ะเนาะ ก็คันมีดวงก็ลองจัดไปเบิ่งนะคะเด้อคันมักก็ลองจัดไปค่ะคันขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเราก็กดไลค์กดแชร์ แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจดีทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่ติดตามช่องสุภาพรพารวยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ถือค่าน้อยอีกเด้อค่ะมื้อแลงเด้อจะได้พอค่ากับข้าวได้ค่ากับข้าวเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดยุคหาเงินยากเนาะค่ะเนาะการลงทุนมีการเสี่ยงคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะก็ลองเบิ่ง ซื้อหาซื้อสิบลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อพอได้ค่ากับข้าวค่ะก็เฮาก็ มันบ่มีอิหยังแน่นอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดมักก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยว ค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อเลขมื้อนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ